สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ ออกมาหาเพื่อนก่อนนะคะ วันนี้นะคะ มาเล่นหาเพื่อนเพื่อนก่อน ยังเหลือทัพภูพี่แดง ป้าซอ ยายหวัง เดี๋ยวไปตามหาทัพภูก่อน อ้าวมาหาเพื่อนเพื่อน มาจอบเบิ้งว่าเพื่อนเพื่อนหายหรือบ่หรือยังอยู่
ยังอยู่จ้าไม่ไปไหนหรอก
เออ ยังอยู่เนาะ มาจอบเบิ้งมาจอบเบิ้ง เดี๋ยวไปจอบทัพภูก่อนอ้าวเพลออันนั้นน่ะ อะไรน่ะ ปุ่นปุ๋ยบ่ปุ่นบ่
ข้าวโพดสับครับ
ข้าวโพดสับ โอ้ เอามาให้ควาย หัวอาหารควาย หัวอาหารควายของช่างตั้ม ช่างตั้มเอามาให้ควาย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ โอ้โห เดี๋ยวไปหาทัพภูก่อน พี่แดงไปหายไปไหน พี่แดงก็หายไปไหน เดี๋ยวหาทัพภูก่อน ฝนตกแรงมาก ถ้าฝนตกแรงเราจะกรีดยางไม่ได้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พอกรีดปุ๊บนะคะ น้ำยางก็จะไหลไปทั่วเลยนะคะ แล้วหน้ายางก็จะเสียด้วย ทัพภู สวัสดี ยังอยู่เป็นคนอยู่เนาะ <laughs> นึกว่ายังไม่อยู่เป็นคน <laughs> เพราะว่าเห็น ไม่เห็นเลย โอ้ ยังอยู่ โอ้โห ที่นั่งเดี๋ยว เข้าไปนั่งก่อน
ครับฝนตก
มีที่นั่งแล้วแขก อ๋อ ฝนตกมันจะเข้ามาแบบนี้เลยเหรอทัพภู อ๋อ
ใส่รถมาเลย
เหรออ้าวแล้วไปไหนมาวันนี้
ไม่ได้ไปไหนก็อยู่นี่
เหรอ
ครับ
โอ้ ไม่ได้รดน้ำหรือทัพภูแห้งเฉาเลย
ก็ไม่ค่อยได้รดนะมันยังไม่ตาย
ทำไมไม่รดน้ำแล้ว โอ้โหแปลน้ำมาลดเลย เหี่ยวเฉาเลย โอ้แปลน้ำมาลดเดี๋ยวนี้ โอ้โห มาเล่นมาจอบเบิงว่าเหลือเป็นคนหรือเปล่า ถ้าไม่เหลือเป็นคนก็คงจะเหลือเป็น อะไรล่ะเหลือแต่บ้านนึกว่าหายไปแล้ว ถ้าปูมีบ้านที่ถาวรนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ บ้านที่ถาวร อยู่แบบสบาย โอ้ยอยู่บ้านมีถาวรของตัวเองแบบนี้ก็ไม่ไปแล้วเนาะ พรุ่งนี้เราจะไปหา คอนเทนต์อะไรกัน
หาเห็ด
เหรอไปโอเค เพราะว่าว่างนะพรุ่งนี้เลยมาชวนไว้ นี่รดไว้สิ ใช่ โอ้ไม่รดน้ำจะอยู่ได้ยังไง คนไม่ได้กินน้ำมาก็ dead สมอเล่สิ ต้นไม้ไม่ได้กินน้ำมันก็ dead สมอเล่เหมือนกัน โอ้โหต้องรดน้ำเขาบ่อยๆ เปลี่ยนกระถางแบบนี้ใส่เนี่ยเด้อ โอ้ อ้าว
อ่าฮะ
นึกว่าไปเห็นไปนู่น
ไปไหน
อ้าวก็ไป ล่องกับ
น้องผมกลับมาแล้วนะครับ บอกว่าแล้วจะไปจำปาดงวันไหนนะครับ
จะไปจำปาดงเหรอ
อ่าฮะ รอดูก่อน
แล้วเราจะไปรถใครล่ะรถพี่แดงบอก
ฮะดูก่อนผมอยากไปมากเลยนะจำปาดงนะครับ
ชวนพี่แดง เออก็อยากไปเหมือนกันก็ชวนพี่แดงแล้วก็
ว่าจะไป
ออกน้ำมันหาน้ำมันก่อน
อ่าฮะ
ได้หรือบอกเงินเติมน้ำมัน
มีคนว่าให้ผมอยู่
เหรอ
ไม่จะไปไม่มี
ไม่ไป
ลุงกับป้าไม่ให้ถ่ายนะสิผมก็จะไปจำปาดงเนี่ยนะ
เอาไม่ให้ถ่ายใคร
ลุงกับป้า
ไม่ ลุงกับป้าไม่ให้ถ่ายลุงกับป้า
มันมีคนแขวะอยู่ผมอยู่
เหรอ
เล่นผมอยู่
เหรอโอ้ยไปถ่ายเลยใครจะว่าย่าจะพาไป
อืมฮะ
เดี๋ยวย่าจะพาไป เดี๋ยวเราจะไปกันเดี๋ยวหาน้ำมันรถก่อน
นะ
อ่ะแล้วใครน้ำมันรถคนละเท่าไหร่ต้องถามพี่แดง
อ่าฮะ ได้เดี๋ยวผม
เออ
ก็จะไปนะครับผมก็จะไปถ่ายนะครับ
อ่า
คนที่ บอกไว้นะเนี่ยผมไปแน่นอนนะครับ
เออไป อ่าย่าก็จะไป
อืม
ไม่เห็นมีใคร บอก อืม
รู้ดีนะทำเป็นนี่นั่นนะ
เหรอโอ้
อืม
ทำเป็นนี่นั่นอีกใช่
อืมรู้เรื่องนั่นเรื่องนี้โอ้ยเจ้าตัวเขายังไม่ พูดอะไรพูดก่อนแล้ว
เออ อืมมันต้องไปดู
ใช่ก็จะไปนะครับไปจำปาดงแน่นอนนะครับผม
อ่า เออ ชวนญาติเด้อ
อืม
อืม วันไหนจะไป เดี๋ยวอีกสัก
พอได้ฟังเนี่ยขึ้นปี๊ดเลย
เนอะ โอ้ ทับปูขึ้นทันทีเลย
พูดวันนี้เต็มที่นะ
เนอะโอ้ยไม่ได้ดูเลยอืม
ปสว่าจัดไปแล้ว
อืมอืมปสอจัดไปอีกแล้ว
อืม
อืม นี่แหละเราไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาอะไรหรอกเห็นนะไอ้เตี้ยพี่แดง
อืม อืม
แล้วพี่แดงล่ะโดนว่าไหมพี่แดงโดนว่าไหม
แล้วเดี๋ยวก็ ผู้แดงไม่มี
ไม่ได้โดนว่าอ๋อ
มีแต่ บ่าวต้นผม พี่เสือ คนหนึ่ง
อ๋อ ยาหนิงก็รอด
ยะหนิงไม่มี
ไม่มีโอ้ว่าส
ปสิอมี
มีเนาะอ๋อ แต่พี่แดงก็ไม่มีอีก
ไม่มีพี่แดงไม่มี
อ๋อ อ่า เขาจะว่าเป็นบางคนเลือกคนว่าบ่เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าอ่ะ ก็ถ้าภูก็ไปอยู่เนาะพี่แดงก็ไปอยู่ ก็ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ไปเนาะ
อ่าฮะ
อ่า เออสงสัยเห็นทัพภูไปเที่ยวที่อื่นมั้ง
อ่าฮะเดี๋ยวผมไปนะครับเดี๋ยวผม
อ่า อืม
เข้าไปถ่ายได้ถ่ายกับลุงแน่นอน
อ่า
ลุงจะอนุญาตไหมอนุญาตเนาะ
อนุญาตอืมแล้วก็ลุงอนุญาตไหมผมถ่ายแล้วนะโอเค
นะครับผม อืม
แค่นี้แหละจะยากอะไรลุงพลง่ายจะตายไป ไม่เห็นยากเลย อืม ถ้าภูก็โดนเลย
โดนผมโดน
อ๋อ เขาดูในคลิปบ่ทับภูเขาเป่าปล่อยคลิปหรือว่าโดนยังไง
มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ เขารู้ความลับเนี่ยคน ที่ออกไปนั่นแหละ
อ๋อ
เราไปเล่าให้มันฟังให้เขาฟังด้วยกัน
เออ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  แล้วเขาได้ข้อมูลตัวนั้น
น่าจะ
แล้วก็เลยมาว่าให้เรา
จะ
อะไรเราไม่ได้ว่า คนที่ออกไปมันหาเรื่องเองมั้งเนาะ อืม ก็เราไม่ได้เห็นว่าอะไรเราก็อยู่กันม้อๆแม่ๆถ่ายพรุ่งนี้เราก็ไปหาคอนเทนต์กันแต่ละวันเราก็ไปหาคอนเทนต์กัน
อืม
ไม่เห็นเราไปนี้เลยอ้าว อ่ะตอนนี้ก็พี่แดง
มืดแล้วนะ
มืดแล้ว อ่ะเดี๋ยวยายจะกลับนะยังไง
โอเคครับไปไหนมาน่ะแต่งตัวสวยเชียว
พรุ่งนี้ โอ้ยแต่งตัวสวยว่าจะออกมานี่แหละ
<laughs>
<laughs> ก็แต่งตัวสวยว่าจะออกมานี่แหละ
อืม
แล้วพอดีฝนตก
นะครับผม
ฝนตกก็เลยไม่ออกก็เลยไลฟ์ที่บ้านแล้วทีนี้ฝนหยุดก็เลยออกมา
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
ครับครับผม ก็ไปหาเห็ดเนาะ
ไปหาเห็ดกัน
ไม่รู้ไปกี่โมงครับ
เดี๋ยวออกมาชวน
ไม่ใช่
เดี๋ยวตอนนี้กลับก่อน
อือฮึ
มาเยี่ยมทัพภูนะคะ
ครับผม
ก็ย่าไม่รู้นะนี่ว่าเรื่องอะไรแต่ย่าบังเอิญมามันมีเซนส์มั้ง
อ่าฮะ อ่าฮะ ว่า
สงสัยมีเซนส์
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่รู้เลยว่าทัพภูโดนว่า
โอ้ยตั้งแต่เมื่อคืนวานนะครับเมื่อวานนะ
เหรอ อ๋อโอเคโอเคเพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม
นะ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ค่ะ ก็มาแวะพอดีเลยนะคะย่า ไม่ได้ดู คลิปไม่ได้รู้นะคะว่าทัพภูโดนว่านะคะแต่ก็ ยังไงถ้าโดนว่าก็มาให้กำลังใจกันนะกันนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ